ขึ้นสูงสูง ลงซาซาตกใกล้ๆได้หลายๆ ขอให้ทีมงาน โชคปกรณ์ฟาร์มบวกเทพน้ำสวรรค์จงโชคดี
3 2 1 ไป
เห็นว่ามันจะมีน้ำไปน้ำนะครับ มันจะมีน้ำตุ้ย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 ไปนะครับ
แทนทีเขาจะให้หางเบาข้างนี้ถ้าค่ายนี่เทน้ำใส่ให้หางหนักครับ
บ่เพิ่นเอาใส่ให้มันเย็นนะครับ มันเล่ามันจึงบ่ซอด
วาย
40
อ่ะ
45
โอ้ปวดแขน เย็บ
1 นาทีผ่านไป หัวไฟเปิด หางดี ควันติดบางๆครับ ติดกล้องเด้อทุกตัวติดกล้องเด้อบอลไปทางควันครับ
ควันติดบางๆหางว่างได้ดีแล้วนะครับ
ยังมีควันติดนะครับ
ควันยังบ่ดับ ตอนนี้ดับแล้ว
โยกเบาๆ หางด้านขวาหัวด้านซ้าย เป็นบัง
ฝาไก่เฮ็ดคนแล้ว
ครับมันเป็นบั้งไฟสูตรสำเร็จสูตรลับของเพิ่นนะครับเพื่อให้บั้งไฟเล่าเย็นชิงเย็นเร็ว ต้องมีน้ำไปน้ำ หมุนตีวงเก็บแคบเบาเบา น้ำมันอยู่หัวหาง บัดไฟผัดไปใหม่อยู่กลางหางบัด ครับปลายหางขาดออกนะครับ
ปลายหางขาดออกแล้ว
ครับปลายหางขาดออก อาจจะใส่หัวเป็นตัวเดินเบาๆครับ คอยเคลื่อนคอยลดระดับนิ่มๆเบาๆ ตำแหน่งหางในฝ่าพื้นเดียวครับ200ผ่านไป ครับบีบดีเบาดีครับ บีบดีเบาดี นะปลายหางขาดออกบ่มีผลนะครับแม่นสิเอาหัวดอมแต่กะลดระดับซ่านะครับ เคลื่อนตัวได้ฝ่าน้ำเงินพื้นเดียวนะครับ
ซอแตก
ฝากายเบาดีเบาดี
20ผ่านไปขาด400บ่หลายนะครับ เบียดติเบียดก็เลข400ติ
เบียดใช้เลข400แล้วพี่น้องเบิ่งเอารถ
ครับขาวแจ่มๆแล้วก็จะเป็นพื้นฝาเท่าๆครับ คอยโยกคอยหมุนลดระดับนิ่มๆ40 ผ่านไป
โอ้พูน
มันจะมีช่องน้ำเงินนะครับที่อยู่ในเป็นแสงลงมาจากก้อนบนครับ
ไกลๆพุ่น ไกลๆพุ่น ไกลๆพุ่นนะ ไกลๆพุ่นนะ
มองทางควันมันค่อยน้อยนะครับ
นั่นคือยังมันเป็นฝนตกเลยมองนะ
วางโตเต็มลำ
มองนะเป็นฝนตก เป็นคือห้อยฝนตก
เน็บดีเบาดี
เป็นเส้นเป็นเส้น เป็นเส้นคือฝนตกนะครับ
ครับเทพน้ำสวรรค์โชคปกรณ์ฟาร์ม
คือฝนตกเลยมองนะเป็นเส้นเส้น
สู้กิ่งรายบ้าง ส่วนมากไม่สู้ โยกเบาๆลงเบาๆโอ้ได้หลายครับ
เทพน้ำสวรรค์
แน่นอนมากๆ
คิวกินฟอยอีกแล้ว
สุดยอดครับปากกายนะครับ อย่างทำเวลาครับ
เดี๋ยวรอเวลา
ตามลงมา เติม398
398 398นะครับ
โอ้ยก็มันบ่ได้ก็จะเอาต่อ